ตกได้ตกดีขนาดพี่น้องเอ้ย ตกตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วาน แต่ 3 โมงแลงวาน เท่าเดี๋ยวนี้พี่น้องยังบ่ได้หยุด สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนสวยๆ พี่น้อง โอ้ย เปื้อนพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกได้ตกดี ตกบ่หยุด อะเลียหลอ บาดแฮงบาดค่อย ตกได้เต็มที่ พุ้น มาเถียงคู่แฝด พากันดังไฟควนกุ้มควนกอง โอ้ สิพากันเฮ็ดหยังวะ บ่ พากันเฮ็ดอิหยัง แยกข้าวเบ็ดบ่ เป็นตาอยู่อยู่บ่ พากันเฮ็ดเบ็ดพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ได้ เฮ็ดหยังสิมอนนี่นะ ต้มมาม่า <laughs> เป่ามันลุกนี่ติไฟนะ เขาก็พากันมาแต่เลี้ยงงัวบ่เนี่ย บ่ ไผไปเลี้ยงงัวบ่เนี่ย ซิมอน มื้อวานนี่ไผไปซะ วานนี่ก็ซิมอนบ่ สิดังไฟต้มมาม่าพี่น้อง เป็นตาสิได้กินอยู่บ่ คือบ่เมือเอาหม้อไฟฟ้าอยู่เถียงพุ้น โอ้ย ยามใดมันสิสุกอันนี้นะ ไปเสียบใส่หม้อไฟฟ้าอยู่เถียง สิต้มมาม่าพี่น้อง หมาก็พอหมาไล่หนีเนี่ย ออก พากันแยกข้าวเบ็ดพี่น้อง ไม่ใช่อนาตีรถนะ สิดังไฟต้มมาม่าพี่น้อง คือบ่จูไฟให้มันลุกก่อน นี่ว่าแนวกินเที่ยงนะ ฝนตกพี่น้องบ่ได้ไปทางใด ไปแต่เลี้ยงงัวพี่น้อง ฝนตกแล้วก็พากันดังไฟผิงพี่น้อง โอ้ย น้ำนี่สิแหลกตกแล้วก็บาดได้ตกแล้วก็เอาเลียล้อแท้ ตกจนบ่หยุด โพดโพเลียล้อ ถืกบาดเพิ่นได้ตกพี่น้อง แต่ช่วงดำนาคองหาฝนก็บ่มี เป็นตาได้กินอยู่บ่ซิมอน เสียบหม้อไฟฟ้าอยู่เถียงอ้ายผู้จวดกว่า คราวเดียวหนึ่ง อาหารเที่ยงคือเพิ่นพี่น้อง ต้มมาม่า อาหารเที่ยงซีมอนพี่น้อง ต้มมาม่าอยู่กองตะล่าง เกือบชั่วโมงหนึ่ง ไฟบ่ติด <laughs> คันดังอยู่เตาได้กินแต่เฮิงแล้วซีมอนข้อยว่า
กินเบิด
กินง่ายๆพี่น้อง ฝนตกบ่ได้ไปหาแนวกิน เห็ดกะยาออกละ มื้อนี้กินต้มมาม่าแทน คอนไซในแยกเบ็ดพี่น้อง สุกแหละ <laughs> โหดร้าย ก็เอาทั้งนั้นเลยจับนะ ไปคืนกินบาดนี้ ต้มมาม่า คันมันอันบ่สุกคักแล้วกินเบิดไวเพิ่นว่า ถ้ามันสุกคักแล้วมันหลายแล้วกินบ่เบิด <laughs> สูตรซีมอน สอง
เอาตัวนี้
นี่พี่น้องแนวเสริมนะ ฮู้บ่ว่าอีหยัง หมากพริก <laughs> โอ้ย โหดขนาดเลย กินนั่น กินแต่เส้นมันบ่คักบ่ คือจั่งใส่ว่าใส่บักพริกนำนะ
มันบ่เผ็ด บ่แซ่บ
มันบ่เผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ ปาดโธ่
กินน้ำอ้ายไหม
บ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง ใส่บักพริกนี่ก็บักหลาย อันนี้คืออาหารเที่ยงเพิ่นพี่น้อง บู <laughs> โหดขนาดเลย เขาก็สิเคยเห็นซุมโตนี่แหละ อันใส่น่ะก็บ่ได้ปรุงใส่กันบ่ซิมอน บักพริกน่ะใส่ต่างหาก ชู กินแต่ละเทื่อน่ะเฮ็ดแนวนี้บ่
คันกินผู้เดียวก็ใส่
เอาออก ทาวเส้นใส่อันน่ะพี่น้อง ทาวเส้นใส่อันถ้วยแจ่ว บักพริกที่เพิ่นแบ่งมาน่ะ ใส่กัน กินเผ็ดหลายโอ้ย แสบไส้ นี่แหละพี่น้องอาหารเพิ่นแต่ละมื้อ ต้มมาม่า พออยู่บักพริกส่ำนั้นน่ะ พอ หื้อเกือบบ่พอ <laughs> โอ้ย สุดยอด พรชัยน่ะสิถ่าไปกินตำบักหุ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ ได้จังกินได้วะ โหดอหลีซีมอนนี่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับต้มมาม่าพี่น้อง มันฝนตกรินจักสิไปหาหยัง บ่มีหอนแนวกิน แต่บ่แป๊บก็ยังกินต้มมาม่าบางออกมาบางเช้า
กินเบิดบ่กินบ่ทันนอนบ่ได้จ้ะ เหนื่อย
โตว่าไปเลี้ยงงัวมื้อนี้ ว่านี่ไผไปคือเดี๋ยวว่าโต มื้อแลงไผไปบัด เอ้าโตคือไปหลายมื้อแท้
ต้องใช้ไป
ผู้ มันก็แพ้เปรียบกันแล้วพอชัย
ขี้โกง
พอชัยขี้โกงอ้ายพี่น้อง จิมอนได้ไปเลี้ยงงัวสองมื้อซ้อน บ่ได้บ่ได้พอชัยเจ้านี่ มีแต่ตอนบักพริก กินเป็นตาย้านแท้ <laughs> ได้จังกล้ากินวะ แบ่งบักพริกน่ะบ่ได้ใส่กับปนกันนะพี่น้องแบ่งออกต่างหาก ใช้ถ้วยน้อยต่างหากบักพริก ทางเที่ยงก็สิพากันตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วกินเที่ยง อาดน้ำจนแดงจึงคืง โพดโพซิมอนเนี่ย กินได้เซยพี่น้อง กินก็กินผู้เดียวอีก
คนไทย
น้องน่ะบ่กิน พอใส่น่ะแยกเบ็ดอยู่ตาราง ช่วงนี้กำลังเฮ็ดเบ็ดไว้ ปีนี้กบหลายพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบ พรไส้สิทาไปกินตำบักหุ่งอยู่เที่ยงพี่น้อง ชวนกันตำบักหุ่งอยู่ทางนั้นกะบ่มีแนวกิน บ่อีกบ่พริกนะพอแล้ว <laughs> เผ็ดอยู่แหละ เผ็ดอยู่เผ็ดคือกินได้ซะ
มันเจ็บ
โอ้ยโหดขนาดเลย คันบ่เผ็ดกินบ่แซ่บพี่น้อง มักเผ็ดเผ็ด มาม่าน่ะซื้ออันรสเผ็ดๆมาให้เขากินนะ บ่พอเขาเอาหมกพริกมาเติมอีก มันบ่เผ็ดบ่อันรสเผ็ดๆเคยซื้อมากินนะ อันที่เฮากินแล้วมันเผ็ดน่ะนะพี่น้องมาม่าอันนั้น
มันเป็นห่อสีแดง
แต่เขาเอามาเขาอัน เติมหมกพริกอีกเขาเฮ็ด เสียแบบแดงๆพู้นนะคือสิเป็นแบบเผ็ดสมใจนะจังคักเนาะ เขากินเก่งพี่น้อง กินเผ็ดแต่น้อยได้ เขาก็เลยเฮ็ดเวียกเก่ง กินแล้วก็แบบบ่ปากอีกนะพี่น้อง เบิดบ่นี่เบิดเยอะ บ่เบิด <laughs> ลวกซองห่อ กินผู้เดียวเบิดก็หัวเก่งพู้นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งทางเที่ยงกันพี่น้อง พากันตำบักหุ่งอยู่ มาทางนี้ดึกตำบักหุ่งต่ออีกพี่น้อง คู่แฝด
สบายดีพี่น้อง
ชิมอนน่ะกินลวกมาม่าไปแล้วพี่น้องยกหนึ่ง
ลวกจะห่อเลย
เบิดไปสองห่อ
โอ้โห มันไข่สิไปไหวอยู่ใช่เนาะ
<laughs> มากินตำบักหุ่งต่ออีกพี่น้อง อยู่เถียงบ่าวแป๊บ แล้วกินมื้อฝนตกพี่น้อง บ่ได้พากันไปไส เพราะเดี๋ยวจะไปเลี้ยงงัว ฝนตกจักมื้อแล้ววะ สามสี่แล้ว มาจักสี่มื้อแล้ว
มาแต่เช้าเลยยังพุทธ เนาะ
สี่มื้อซ้อนเลยพี่น้อง
มันจะไปก็ได้
ไปไสก็ไปบ่ได้
คุยนักๆเด้อมายอม
โพดโพเรียรอ บัดได้ตกแล้วก็ได้
โตไปกิน
กินข้าวเที่ยงพี่น้องมามากินนำกัน
ช่วงนี้ก็ช่วงต้นมะฮุ่งก้นก็
ทำ
กินข้าวกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำมะละกอ
ว่าไปอยู่ห้องน้ำ นั่งกัตมาธิพอดีคู่เขา
ฝนตกตลอด24ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ตกก็บ่ได้หนาวเลยเปล่าฝนตกมันสิหนาวเย็น
ซื่อๆอยู่เนี่ย
อันนี้ฮ้อน
อ้าวเฮ็ดอ๋อ
ฮ้อนซ้ำ
อ้าวเฮ็ด
เฮ็ดอิหยังอีก
เฮ็ดยังจะหามาอยู่วันก็ เฮ็ดละโงกเฮ็ดต้นมะพร้าว
มันเน่าเพิ่นเลย
เฮ็ดก็มันอยากเน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ร้อยว่าโง่อยู่กัน
มาตัวแข้ง
กาย ของเขาป่า ต่วงกันเลย
ทางเปื้อนพี่น้องเปื้อนเลยอะหรอ ไปมายาก นี่แหละเขาถือช่วงมันได้ตกแล้วก็ เอาแบบนี้เลยๆน้ำๆพร้อมอีก
ช่วงมันแดดกันแน่มึงเดิน
โอ้คนใจคุยตำบักหุ่งนะพี่น้อง
คุยนักว่า คุยน้อย
พากันบ่ได้กินเฮิงนะเนาะเขาสิเป็นตำบักหุ่ง
นัก
ตำบักหุ่งจี้หนังพี่น้อง
มันก็แค่หนังว่า มาเช้านี่ จะลดลงสามของไก่
ช่วงนี้เป็น มะฮุ่งกำลังเป็นหลาย
เป็นร้านกับพุทธพ้นหึ่ง หน่อย
หมดตายอยู่โคนของเขา
ตอนแรกไปหาคนจิหล่อว่าไปบ่
ก็ ปูนดิน
เลาะแถมมื้อนี้ หากลบักจิโป่มพี่น้อง ตัวใหญ่ไปจัก
เอาปีก
บ่อนน้ำท่วมน่ะเขาเจ้าไปเก็บป๊าดโธ่ ผู้ละอันนะ ผู้ละของผู้ละกระตุกพี่น้อง น้ำป่ามันลวด
ทางละหา นี่ละหา
ลงพื้น
บ่อนใดน้ำห้วยนะมันนะ
มันหล่นขึ้นไป
น้ำลาดนะพี่น้อง
แล้วสูง
ตลาดปากช่องโลด
เขาเจ้านำมาขาย
บ่ได้แพงเด้
ตกกับบ่แม่นมันสิแฮงดอกพี่น้องมันก็ปลอกปอกแป๊กปลอกปอกแป๊กซื่อๆแม่นพอดีไป
มันอยู่ข้าง
ใช้กะยากพอดีนั่น เปียกเปื้อน ลิ้นอยู่นั่นนี่แหละเบิดมื้อ แต่บ่แห้งหักไปเรื่อยๆ
เอามันซีว่าน่ะมันแห้งแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้เบี้ยลดลงเรื่อยลดลงเรื่อย
แต่มันก็สิลดไปหนาอยู่พี่น้อง
แต่สวดๆหนก
กินกินอย่าไปสนใจนกฮอดยามกินล่ะแล้วไปเรียกง่วย
ไวๆแหละ
สิฮอดโมงไปเรียกง่วยเลยพี่น้องอันนี้คือพากันกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวสิพากันเลาะก้นจิหล่อกับซิมอนก่อน สองคำจังหน่อย ประมาณว่าผลเอื้อนพี่น้อง
หาผลวัน
คันบ่เอื้อนก็ตกอยู่นั่นนี่ก็ไป จักว่าตื่นเหมือนจักเนาะ
อันดูทมน่ะคนแค่ปันหน้ากันจะตื้น แล้วทมน่ะเขา แล้วหน้าเหือน
กินกินกิน นี่แหละพี่น้องอาหารเที่ยง
แล้วคันหน้าเหือนเนาะ
ฝนตกบ่ได้ไปหาอิหยังกินง่ายๆ
จะหาเนาะ จะไป
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาเฮานี่ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันในพี่น้องพอกันคลิปหน้า ลาและพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปสบายดี กินกินซิมอนเจ้าผู้กินบ่อิ่ม สองยกซิมอนเฮ็ด